สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน น้องเตือนใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวคมพันธุ์เด้อค่ะ พี่น้อง เรากินแกงหน่อไม้ส้ม เมนูวันนี้ก็ นี่ค่ะพี่น้อง กะละมังหนึ่งเหลือซ้ำนี่แล้วค่ะเนี่ย ลาบหมูแดดเดียวค่ะเนี่ย เหลือซ้ำนี่ค่ะ โอ้ เฮ็ดกะละมังหนึ่งเบิดเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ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  อันนี้อีหยังเนี่ย ลวกผัก เอาผักดอกแคไปให้คุณพ่อยังคะ
เอาให้แล้ว
คุณพ่อให้คุณแม่ด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่
ไปให้แม่กินเล่น
ใช่ เดี๋ยวเอาดอกแคไปให้คุณแม่กินเล่น มีลวกดอกแค มีแกงหน่อไม้ส้ม มีลาบหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง แจ่วไข่ติป้าดอก มื้อนี้มีแจ่วไข่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย อาหารโปรดแจ่วไข่ แจ่วไข่ ไข่กับแจ่วได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ครอบครัวคมพันธุ์กินข้าวตอนเย็นค่ะ อุ่นหนาฝาคั่ง อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ น้องเตือนใจค่ะ นี่เนี่ย เตือนใจกินอยู่นี่กับข้าวเหนียว เสร็จหรือยังเกี่ยวข้าว
ทงนึงแล้วค่ะ
โอ้ เสร็จทงนึงแล้วค่ะ ป๊าด มีหลายทงเนาะ มีจักทง
สาม
สามทง
สี่ไปเลย เป็นของอีก
สี่ทงพาน น้องเตือนใจแล้ว แล้ว แล้วบัดนี้เอาไปตากได้บัดนี้
ตากนะ บ้านกว่า
โอเคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ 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 พบกันคลิปหน้านะคะ
ไอ้แถวนั้น
สวัสดีค่ะ